ก็สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BAM MJ นะคะ วันนี้แบมก็จะมาดูความหื่นแล้วก็ความห่วงของนางนะคะ ว่ามันจะรุนแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะทุกคน
โมโม่ครับ
ครับ
ขอชวนคิงหน่อย
ชวนคิงอะไร
ก็ชวนคิงอ่ะก็ไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแต่ก็จะพูด
หื่นกามอะ
ไม่ใช่หื่นกาม
แล้วเป็นอะไร
เขาเรียกว่า น่ารักแบบ อืม
แบบหื่นหื่น
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วเป็นยังไง
เขาเรียกว่าน่ารัก
เรารักเขาไหม
รักครับ
รักมากไหม
รักมาก
ตั้งแต่ตัวคบกับเขามานี่ตัวเคย แคปรูปไว้ไหม
ๆเคยครับ
ส่งให้เขาดูได้ไหม
แต่เขาเพิ่งรีเครื่องไปนะ
จบแล้ว
เจ้าเตี้ย ก็แคปไปเยอะมากเลย ตอนที่เรายิงกันในปีจะตาย แล้วตัวตาย แล้วก็เป็นศพนอนแอ้งแม้ง เขาก็แคปไว้
<laughs> แคปไว้แต่อันที่ไม่ดีอะ
ไม่ใช่มันน่ารัก
<laughs> แคปไว้อันแต่ที่ฆ่าเมียได้อะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วอะไร
มันไม่ใช่อย่างนั้น
โอ้โห
อ่าทำไมมุดไม่ได้ นี่ได้แล้ว
อะไร
เปล่า
จะทำอะไรอ่ะ <laughs>
<laughs>
โคตรหื่นเลยอ่ะตัว
เปล่า
ดูเปล่าดิดู
เปล่าเนาะ
<laughs> อยากกลับเข้ารูเดิมเหรอ
เวลิส ไม่ใช่ ไม่กลับเข้าป่า แค่จะไปดู มันมีอะไรอยู่ในนั้น
มีอะไร
ไม่รู้
อ้าว ไหนบอกไปดูแล้วมันมีอะไร
ว้าว
แล้วตัวมันดึกดักดึกดักด้วยนะ
<laughs> เนี่ยเรียบร้อยแน่นอนเนี่ย แบบจะโบดเลยแหละ แน่ เรียบร้อย
<laughs> เกิน
อะไร
ขนาดในเกมยังขนาดนี้ในชีวิตจริงตัวจะขนาดไหน
ก็แบบว่าเดินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เจ็บขา อย่าถามเยอะ
ก็นะคะทุกคนก่อนที่ทุกคนจะไปดูคลิปสนุกๆนะคะ วันนี้แบมมีเว็บเติมเกมดีๆมาแนะนำนะคะ ก็คือเว็บ Mumgame-Shop นั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มเพชรให้ดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือกดเข้ามาที่ Google นะคะทุกคน นี่แล้วก็พิมพ์ไปว่า Mumgame-Shop ขึ้นอันแรกเลยเพราะว่ากดเข้าบ่อยมาก <laughs> แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะทุกคนแล้วก็ นี่หน้าตาของมันก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่สุ่มของรางวัลนะคะ ถ้าใครจะสุ่มถ้าใครจะเติมก็กดเข้าไปที่เติมนะคะ แล้วก็เลือก แบมจะเลือกเป็นสุ่มเพชรฟรีไฟนะ จะได้เด้งเข้า ID เลยเนาะ แล้วก็กดที่เข้าสู่ระบบเลยค่ะทุกคน เข้าสู่ระบบโดย Facebook ก็ได้นะคะทุกคน นี่คือสำเร็จแล้วนะคะ ก็กดเข้าไปที่สุ่มของรางวัล แล้วก็เลือกเป็นสุ่มเพชรฟรีไฟเลยนะคะทุกคน ง่ายๆ แล้วก็ใส่ ID ผู้เล่นที่เรากดมาเมื่อกี้ ID ของเราเองนะคะ แล้วก็กดเข้าสู่ระบบ นี่ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคน แบมอัดคลิปนี่มันเป็นแนวนอนนะคะ มันเลยจะเห็นไม่เต็มจอ แต่ถ้าเป็นแนวตั้งมันอาจจะเต็มจอก็ได้นะคะทุกคน นี่นะคะ ถ้าใครกดเข้า UID มาแล้ว ถ้ายังไม่แน่ใจว่าของเราหรือเปล่าให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ มันจะมีชื่อตัวละครที่เราเล่นอยู่นะคะ ชื่อตัวละครแบบชื่อเกมของเราอะที่เราตั้งอะมันก็จะขึ้นอยู่นะคะ ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยน UID ก่อนสุ่มนะคะทุกคน แต่ตอนนี้แบมยังไม่ได้มี เครดิตอะทุกคน เครดิตแบมเหลือ0เนาะ แบมยังไม่ได้เติมเงินเข้า แบมก็จะกดเข้ามาที่เติมเงินนะคะทุกคน แล้วก็จะเลือกเป็นแจ้งโอน wallet นะคะทุกคน คลิกเข้าไปเลย แล้วแบมก็จะไปโอนตังเข้า wallet นะคะ เราก็จะโอนตังเข้า wallet เบอร์นี้เลยนะคะทุกคน พอเราโอนเข้าเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เอาเลขอ้างอิงมันมาใส่นะคะทุกคน นี่นะคะ แบมพิมพ์เลขอ้างอิงของแบมเสร็จแล้ว แล้วก็กดยืนยันข้อมูลนะคะ นี่อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วเราก็จะได้เครดิตมา 100 เครดิตนะคะทุกคน เราก็จะกลับไปหน้าแรก นี่ กลับมาหน้าสุ่มเพชรนะคะ เราก็มีเครดิตแล้ว100 บาท แล้วก็เริ่มการสุ่มได้นะคะทุกคน ขั้นแรกแล้วก็กดสุ่มเลยค่ะ นี่นะคะ มาดูกันว่าจะเกลือไหมเราจะได้เท่าไหร่ เป็นไงล่ะทุกคน ไปกันต่อค่ะ ได้เท่าไหร่นะ โอ้โหได้พันมาอีก 1,800 ไดมอนด์ โอ้โห ทุกคน I love มาก I love เว็บนี้มากนะคะทุกคน คือแบบชอบมาแอบเติมในเว็บนี้แหละ คือมันถูกแล้วก็ได้เยอะนะคะ พอเราสุ่มเสร็จนะคะ เราก็มาดูตรงนี้นะคะ ดูรางวัลที่ได้รับนะคะ นี่นะคะทุกคน 100 บาทเมื่อกี้ ได้ประมาณ 2,800 เพชร 2,800 เพชรอะทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูในเกมนะคะว่าเพชรของเรานี้มันจะบวกเพิ่มมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยค่ะ เป็นไง ดูเพชรแบมเมื่อกี้มีอยู่1,000กว่าเพชร ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 4,241 เพชรแล้ว ตอนนี้คือแบบปลื้มปิ่มมาก ถ้าใครอยากเข้าไปเติมไปสุ่มเดี๋ยวแบมจะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลยค่ะ เจ็บขาตัวก็นวดให้เขาดิ
เขาน่ารักแล้วล่ะเขา
รักครับ รักที่สุดเลย
สวยร้องให้เพลงหนึ่ง
เพลงอะไรอะ
อะไรก็ได้
นี่เขาจะร้องเพลงนี้
เพลงอะไรเยอะ
และวันนี้ฉันมีเธอจับมือเคียงข้างกันทุกชั่วนิรันดร์ไม่มีสักวันต้องแยกทาง เธอใช่ไหมกำหนดไว้เป็นใครคนนั้น ที่วันนี้เราได้พบกัน ได้รักกันช่างเป็นของขวัญที่แสนดี
จัดไป
เธอได้ไหม
ใช่แล้ว
อยากจะให้เป็นคู่ชีวิต
สุดยอด
อยากจะรักกันนานๆเรื่อยไป
ตลอดไป
โปรดอย่าพรากหัวใจให้เลิกลา
ไม่มีวันเลิกกัน ไม่เลิก
ไม่ไหวอะไรล่ะค่ะ
เดี๋ยวไปหาเขา
มาสิค่ะ
ประตูหลังบ้านเปิด
เปิดตลอดค่ะ ถ้าตัวมา
จะแอบ
หืม
จะแอบเข้า หน้าต่างก็ได้ จะปีนขึ้น
ไม่ต้องแอบ เข้ามาเลย
ไว้แต่แล้ว อย่างนี้ก็แบบ
ทะลุทะลวงอะไร
งั้นก็เข้าทางประตู
<laughs> เข้าตามตอกออกตามประตู
อืม ประตูหน้า เป็นหนทางสู่ สวน
เขาบอกว่าถ้ารักจริงอ่ะต้องบอกให้พ่อแม่รู้
เราเล่น บอกแล้ว
บอกแม่ว่าอะไร
แม่ครับแม่ครับ ผมขอลูกสาว
อ้าว <laughs> ตัวไม่น่าจากไปเร็วเลย
มันถึงได้ยินเสียง ออกมา เป็นตอผู้ชายอ่ะ
เอ้ย มันมีคนมา
ตัว
อะไร
ออกมา
<laughs> ทำไมต้องทำเสียงเข้มด้วยอ่ะ
ใคร
ไม่มีเขาโกหก
ในแอดเฟซ
เขาลองดูว่าตัวจะห่วงเขาไหม
ตัวอยากตายเหรอ
<laughs> ตัวห่วงเขาไหมล่ะ
อาการแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรล่ะครับ
ก็ตัวห่วงเขาไหมล่ะ ห่วงก็บอกว่าห่วงดิ
ห่วงครับห่วงครับห่วงครับ ห่วงครับ คนของผม ใครอยากยุ่ง
ทำไมถึงห่วงอ่ะ
ก็เพราะว่าผมมีคนเดียว ถ้าเด็กเตี้ย ถ้าโมโมมีขายในเซเว่นอีเลฟเว่น เขาก็จะไม่หวง
<laughs> เกิน
แต่นี่มันไม่มี ก็เลยหวง เข้าใจไหม
เข้าใจ
เย็บเยิบ
ให้เขาจะแนะนำตัว
หึ
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมนะคะ อายุ 20 ค่ะ สูงประมาณ 160 นิดๆค่ะ น้ำหนัก 43 ค่ะ สถานะ
คิดคิด คิดคิดนาน คิดนานเฉยอะครับ
<laughs>
เฉย โอ้โหสถานะไม่ชัดเจน
สถานะมีแฟนแล้วแต่ยังไม่มีผัวค่ะ
โอ้แย่ละ ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลยอะไร
ไม่ไหวเลยสถานะไม่ชัดเจนครับ
ทำไมไม่ชัดเจนล่ะ
ตัวไม่ชัดเจนนะที่ภาพมันเบลอเพราะตัวเธอไม่ชัดเจน
มันชัดเจนอยู่แล้ว
ไม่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 เธอไม่ชัดเจนอะ
จะ 2 ปีหรือยังจะไม่ชัดเจนอีกเหรอ
ก็เธอไม่บอกเขาตรงๆเราว่าเธอมีผัวแล้ว
<laughs> ตัวยังไม่ได้เขาเลยนะ
อืม
<laughs>
No
โนอะไร
ก็ได้ก็ได้
<laughs>
แล้วสีจัง
ถ้าตัวได้เขาแล้วตัวค่อยพูด
เขาไม่เรียกตัวเมียจ๋าหรอก
เอา
ก็ตัวไม่ได้เขาไง
<laughs> เกินไป
ก็ตัวยังไม่ได้เขาไง เขาก็จะไม่เรียกตัวเมียจ๋าหรอก
อ้าวแล้วตัวอยากให้เขาเรียกว่าอะไร
แล้วแต่
<laughs> ทำไมเสียงต้องแอบแบลด้วยอะฮะ
ไม่ แล้วแต่ท่านจะพึงประสงค์จะว่าว
จะให้เรียกโป๊โป๊แบบน่ารักน่ารักหรือว่าจะให้เรียกแบบผัวจ๋า ผัวจ๋า ผัวจ๋าครับ มานี่หน่อย
อืม
ผัวจ๋า แล้วตัวล่ะจะเรียกเขาว่าไง
ก็เมียจ๋า ก็เรียกทุกวัน
อ๋อ ก็เมียจ๋า
ก็เมียจ๋า เมียจ๋าครับ
ไม่เอาขอแบบเมียจ๋าแบบมีอารมณ์ได้ไหมแบบ
เมียจ๋าครับ เมียจ๋า
<laughs>
อะไร
ว้าว
ไม่ไหวเลย
เจอแม่อะไรวะเนี่ย
อะไรก็ตัวเป็นคนบอกให้พูด ตัวแหลกอะไรอยู่กับเขาหรือเปล่า
ตัวรักเขาไหม
นะครับผม
มากไหม
มากมาก
เขาก็รักตัวนะ
ครับผม
แถมผัวน้อยให้1คนได้ไหม
ส้นตีนน่ะตัวมันมาเอาไหมประธานนี่ฟรี
ไม่เอาครับ
เดี๋ยวให้รับประทานเป็นอาหารว่าง
<laughs>
อาหารเราก็ตบด้วยกระสุนลูกซองนะ ให้หมอไปแคะเอาเอง
โหดจัง
อย่าไปนอนคุยกับผ้าใบไหม
อุ้ยโหดเกิน
ฮึ
เขาแค่พูดหยอกเล่นนะ
ตัวอยู่วัด มันตาย เขาอยู่ในคุก จบ
<laughs>